สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ Unboxing กับทางเราสะสมกันอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ผมนัทครับ
ผมพีเคนะครับ
แน่นอนครับ วันนี้มันก็กองอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ กับหนึ่งในลายที่เป็นอมตะที่สุดของ Nike คือ
ครับผม
Air Max นั่นเอง
ครับผม พอดีเดือนนี้ก็คือมี Air Max Day นะครับ
ใช่
เราจะใช้โอกาสนี้มาแนะนำ Air Max รุ่นนี้เขาเกิดจากยังไงอะไร
อ่าใช่
ถึงจะมาเป็น staple ใน Model Offering ของ Nike ถึงทุกวันนี้
ใช่
คิดว่าเราต้องเริ่มจากรุ่นที่ไม่ใช่ Air Max แต่เป็น inspiration ของ Air Max
ใช่ เรียกว่าเป็นต้นตระกูล
เนาะ ครับ
แบบว่าเป็นตัวแรกที่มีการใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่า Air Unit ลงไปในรองเท้านั่นเอง
ใช่ครับ คือหลายคนมากอาจจะเห็นว่า เอ้า อย่างเช่นจอร์แดนบอกว่าเป็น Air Jordan อะแล้ว Air อยู่ที่ไหนจริงๆอะก่อนมี
อ่า อยู่ตรงไหน
Air Max มาเกิดขึ้นอะโมเดล Air Bubble นี้
อ่า
มันไม่ได้โชว์เลยถ้าเรามองอะมันมองไม่เห็น
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็น
เนาะ
Air Force
ใช่ครับ
Air Jordan 1 หรือแม้กระทั่งรองเท้าวิ่งบางตัวของ Nike
ครับ จริงๆอ่ะของ Nike ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่ after 1995 หลายรุ่นมากมี Air ข้างในอยู่แล้ว
ต้องครับ
นะครับ จริงๆ รุ่นที่ start ทุกอย่างที่มี Air ก็คือรุ่นนี้คุณนี้ไม่ใช่รุ่นแรก แต่เริ่มจากรุ่นนี้
แต่หมาย
Tailwind 1978 มีคนหนึ่งที่เป็น engineer ของ NASA
อ่า
มาเสนอเทคโนโลยีกับ Nike ว่า เอ้ย เอา Air มารวม
เอาอากาศเนี่ยที่เราแบบหายใจเข้าไปทุกวันเนี่ยมาใส่ลงไปในพื้นได้ไหมหรือว่ามีการแบบว่าอัดอากาศเข้าไปเพื่อรองรับการกระแทกหรือว่าใช้ในการแบบว่าลงไปในพื้นรองเท้าได้ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับผม ครับผม ตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นแบบบูม such a big thing เพราะว่าเป็นน่าจะครั้งแรกแล้วครั้งสุดท้ายที่มี organization ที่ใหญ่แล้วใช้ advanced technology เหมือน NASA
ใช่
มา collab แชร์เทคโนโลยีการมาใส่ในของที่เราใช้ทุกๆวันก็คือรองเท้านะครับ
ใช่ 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 ถูกต้อง
ก็คือ Tailwind Tailwind เป็นคู่แรกของพวกรุ่น Nike ที่มีแอร์เข้าไปใน
ต้อง
sole นะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วเริ่มจากนี้ทุกคนน่าจะชอบคนนี้มาก หรือถ้าไม่รู้จักคนนี้สำคัญมากในวงการ
ใช่
sneaker ก็คือ Tinker Hatfield
ใช่ครับ
ในปี 1987 ได้ inspiration แล้วได้โอกาสที่จะ co กับ Nike
เรียกได้ว่าณช่วงปลายปี 1980 เลย Tinker Hatfield เนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมทำงานกับ Nike
ครับ
แล้วก็เป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งใน
ดัง
คนสำคัญในวงการ sneaker เลยเริ่มกันตรงที่โมเดลแรกเลยดีกว่าครับก็คือ
ใช่ สำคัญมากๆครับผม
Air Max 1
Air Max 1เนาะ
ก็คือเป็นโมเดลแรกที่ Tinker Hatfield นะครับได้ร่วมออกแบบกับทาง
ผม
Nike โดยที่ Original Colorway เนี่ยมันจะเป็นสีแดงขาว แล้วก็เป็นรองเท้าคู่แรกของ Nike ที่มี Air Unit
Air Module
ที่เรียกว่าเป็น Visible Air โดยตัว Air Max 1 เนี่ย ทาง Tinker Hatfield เนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนที่ตัวเขาเองเนี่ยไปที่ปารีสแล้วก็ไปเจอกับห้างหรือว่าอาคาร
ใช่
Center of Pompidou นะฮะ
ครับผม
เขาก็ดีไซน์ออกมาเป็น Air Max 1 คู่นี้
ครับผม รุ่นที่เราถือในมือตอนนี้
มันไม่ใช่ Original Colorway แต่ว่ามันเป็น
ใช่ครับ
Colorway ที่ชื่อว่า
Susan
เป็น
Love Missing Link นะครับ
yeah
หลายคนมากที่อยู่เมืองไทย ครั้งแรกเจอ ครั้งแรกได้ยินชื่อของซูเซนที่ลูกค้าชอบเรียกอ่ะอ้าวอันนี้ Toy Story หรือเปล่า แต่จริงๆอ่ะรุ่นนี้ชื่อ Missing Link เขาก็มาจากหนัง
มาจากแอนิเมชันเรื่องหนึ่ง
Animation เนาะที่ชื่อ Missing Link แล้วในหนังนี้เรียกพระเอกได้ไหม
เป็น หนึ่งใน character ที่อยู่ในเรื่อง The Missing Link นะครับ
character ใช่ ครับ เขาแต่งตัวใส่ชุดเป็นสีแบบนี้
เป็นลายแบบว่ามีลาย plate หรือว่าเป็นลายเขาเรียกลายก๊อต
สกอต
แล้วก็มีเป็นผ้าที่ถูกเย็บเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆ เขามี detail เยอะมากที่ทำให้เขาน่าสนใจมาก
ใช่ครับ
swoosh สองฟางสีไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช้ material ที่แบบมัน
เป็นมีความหลากหลายมากมีแบบผ้าเป็นลายต่างๆเป็นผ้า
ใช่ครับใช่ครับ
canvas ที่จะมี pattern การทอเนี่ยเหมือนพวกแบบวินเทจที่เห็นผ้าเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆนิดนึงซึ่งให้ความรู้สึกที่พรีเมียมมากๆเลย
ครับผมมันดูดีมากๆนะครับ
จริง ครับ
เนาะ
สำหรับคู่แรก
สำหรับคู่แรกรุ่นที่2 ที่
ที่ถัดมาจาก Air Max 90
แล้วได้แบบความสนใจเยอะๆน่าจะ 95 95สำหรับ
95 แน่นอน
PK นะเพราะว่าเรามีอายุนิดนึง นี่เป็นรองเท้าที่ตอนเราเป็นวัยรุ่นอยากได้มากๆ Air Max 95 ใครมีใครเท่เลยแบบง่ายมาก Air Max 95 เป็น progression หนึ่งที่เห็นจากรุ่นแรก Air Max 1 Air Max 90 ที่มีแค่ Air Module
เอ๊ะ มีแค่ชุดเดียวที่อยู่ตรงส้นเท้า
ใช่ครับ ก็จะเอามาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้
มี3มี
ทั้งหมด
2ชุดแต่ว่าที่เห็นแล้วมันเหมือน3แต่ว่าจริงๆมันเป็นแค่2ชิ้นนะฮะ
แล้วคู่นี้เป็นของนัทเนาะ เป็น Animal Pack เราให้นัทมาแนะนำซีรีส์ Animal Pack หน่อย
ได้ก็ถ้าพูดถึง Air Max 95 นะครับนอกจาก
ครับผม
OG Colorway ที่ base เป็นสีเทาก็ยังมีอีกแพ็คหนึ่งที่เรียกว่า
ครับ
Animal Pack โดยเป็นแพ็คที่ collab กับทางร้านที่ญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Atmos นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยจริงๆก็เป็นเวอร์ชันที่
Atmos
2 แล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยจะออกในช่วงปี
ครับ
2010 ต้นๆ แล้วตัวหน้าผ้าตรงนี้ฮะตรงที่เป็นขนสีดำเนี่ยเขาใช้เป็นขนสีออกชมพูชมพูครีมครีมแทน
ครับผมครับผม
แล้วก็ Air Unit เนี่ยไม่ใช่สีนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ได้ปรับมาเป็นสีดำทั้งหมด แล้วก็ตรงที่เป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ยังเป็นลายสัตว์เหมือนเดิม โดยที่จริงๆใน Animal Pack นี้เนี่ยถ้าใครๆดูหรือว่าคนที่เล่น Air Max เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นลายสัตว์ก็จริง แต่ว่า Material จริงๆของตัวนี้เป็นหนังลูกวัวครับทาง Nike หรือว่าทางคุณชิเกยุกิเนี่ยเขาเป็นคนออกแบบเนี่ยเขาเลือกใช้หนังลูกวัวแทน แล้วก็จริงๆสัตว์ทั้งหมดนี้ที่อยู่บน Animal Pack เนี่ยคือสัตว์ที่ดีไซเนอร์เนี่ยเขาได้รับ inspiration มาจากสวนสัตว์อุเอโนะที่โตเกียว
สวยมากจริงๆเนาะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชอบใส่แบบลายสาดคู่นี้บอกเลยน่ารักมาก
ใช่ควรจะมีฮะ
สวย ใช่เพราะว่าตอนเขาออกมาเขาออกเป็นแพ็ค ติดกันกับตัว
ใช่
Air Max 90 ด้วย 1 Air Max 1 เนาะอาจจะมีช่วงเวลาที่ทุกคนแค่สนใจ
ไม่ใช่ Air Max 1 Air Max 1 ใช่
คู่ Air Max
ใช่
1 นี่ก็โดนแบบ
กลายเป็นแบบ
มัน ไม่ถึงใช่ครับใช่ครับแต่จริงๆอ่ะเวลาผ่านไปยิ่งดูยิ่งสวยทุกครั้งที่เห็นคุณใส่รุ่นนี้อ่ะโอ้สวย
พระรองพระรองอย่างเงี้ย ใช่ ใช่
ชอบต่อไปเนาะเราจะมาพูดถึงอีกรุ่นหนึ่งที่ถึงทุกวันนี้เหมือนกันเป็นแบบจุดเด่น
ใช่
ในสำหรับรองเท้า Nike ก็คือ Air Max 97 นะครับ Air Max 97 เขาออกรุ่นในป
ในปี 1997
ี 1997 Inspiration แรกของ 97 คือมาจาก Bullet Train
ใช่
ของญี่ปุ่น
หลังจากที่ทาง Nike ได้ release Air Max ออกมาในแต่ละปีเนี่ย ก็มีพัฒนาการออกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าเมื่อประมาณปี 2017-18 ทาง Nike เนี่ยก็ได้ออกโมเดลนี้ออกมานะฮะ ก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่สั่นสะเทือนวงการ